พามาดูบ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่ prime location ติดถนนติวานนท์ใกล้ทางด่วนและเดอะมอลล์งามวงวานเพียง สิบ นาที เป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้น สิบเก้าจุดเก้า ล้าน ที่นี่คือเดอะซิตี้ติวานนท์งามวงวาน สอง โครงการบ้านหรูที่มาพร้อมกับเฟสใหม่ สาม แบบบ้าน บนที่ดินขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย ตารางวา ในคลิปนี้จะพาไปเจาะ type โกดิว่าที่มีให้มากถึง ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำและ สาม ห้องพักผ่อน สิ่งที่ชอบอย่างแรกของหลังนี้คือโซน living ที่โปร่งโล่งและขนาดใหญ่ เป็นจุดศูนย์รวมของบ้านที่สมาชิกทุกคนจะสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ แถมยังออกแบบดีไซน์ให้สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวันด้วยกระจกบานใหญ่วิวสวนด้วยค่ะ สำหรับโซนถัดไปจะถูกแยกออกจาก Living Zone เพื่อความ private โซนนี้จะมีห้องครัวปิดขนาดใหญ่ ที่สามารถรองรับได้ทุกมื้ออาหาร พร้อมเชื่อมต่อไปโซนซักล้างและห้องแม่บ้านด้านนอก ถัดมาจะมีประตูไม้บานใหญ่ที่เข้าออกโรงจอดรถที่จอดได้ถึง สี่ คันได้โดยตรง และสุดทางเดินจะเป็นห้องนอนชั้นล่าง เป็นส่วนที่เหมาะที่สุดสำหรับการพักผ่อนค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายฟังก์ชัน